มาเลยเดี๋ยวพาไปเที่ยว เข้าไป
Tung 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 sahur.
เข้าไป หมุนหมุน
Ballerina cappuccina.
เข้าไป โบเดก้าบาลาบูไป
Boneca ambalabu.
หมุนเข้าไป เข้าไป ไปเว้ย
เครื่องบดพัง
เครื่องบดพังแล้ว เฮ้ยเครื่องพังอย่างเงี้ยมันจะบดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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 เครื่องสั่นมีโอกาสได้ตัว secret 0.1% เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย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  กระต่ายกระต่ายกระต่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ตาละเลวตาละล่าอยากได้อยากได้
เสร็จหุย ฉันเก่งสุดฉันเก่งสุด โอ้ย
โอ้บาเบโลนีบุรี
Ballerina cappuccina.
มันนี่เลย
ชุบกูด้วย เรียบร้อย
ทำไมเพื่อน
วางกับดักไง
ไม่คนมาขโมยไปหรอกใช่ไหมเพื่อน
ใช่แล้ว
เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปล็อกบ้านก่อนเพื่อน
ล็อกบ้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยติดเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
โอ้ยขโมยไปแล้วเพื่อนเบลหลอดโอ้โห วางเองติดเองนี่นะโอ้ย เดี๋ยวไปเอากลับมาให้เพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ขโมย ผิดตัว
Ballerina cappuccina.
ไม่มีตังค์ซื้อเบนลอตอะทำไงดีวะ
Tung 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 sahur.
อ๋อคิดออกแล้ว เก็บมาดิ เรียบร้อย
Nubini pizzanini. Tung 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 sahur. Boneca ambalabu. Ballerina cappuccina.
เรียบร้อย ตาลาเล่เน่านะเนี่ย Robux ฟูๆแน่นๆ เปิดประตู เฮ้ย ตาลาเล่ตาลาล่าเสร็จแน่
ไม่ทันหรอกกดขายก่อนด้วย
เอ้า
ไม่ได้แดงหรอก เฮ้ยกดขาย
เฮ้ยขายไวจังวะเฮ้ยทุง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 
กดขาย
เฮ้ยทุงทุงไปแล้ว
ไง
ตัวนี้ก็ได้วะ
ขายหมดเลย
โอ้ย เสีย Robux ฟรีเลยค่าเปิดประตูเนี่ย เฮ้ยตาละเล่ตังเด้ตัง
โอ้ยเอาไปเลย
โอ้อย่าให้พูดเยอะ
มีแค่นี้เองเนี่ย
ตาเหลือกตาเหลือกตัง ตังตาเหลือก อ้าว พิซซ่า พิซซ่าเอาเจ็บดีๆเอา ตัง
เหลือแค่ฝั่งนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
เอามาโอ้โห
หมดแล้วเนี่ย
เอาตังอ่ะตัง เอาตังตัง
เพิ่งเอาไปเมื่อกี้
โอ้โห โอ๊ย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 เฮ้ย
ตังเหรอ
อะไรนักหนาเราตังอ่ะโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
เอ้าเพื่อน ไม่ยืนอย่างเงี้ยเพื่อน
ช่วยด้วย
ยืนเป็นเบลอสเลย โดนจับด้วย
โดนแกล้ง
ไหนๆก็เป็นแล้วขอละกันเงินอ่ะ
เฮ้ยเอาคืนโอ๊ย
เฮ้ย ชอบปล้นเหรอชอบปล้นเหรอหวัดเจี๊ยบ
โอ้
สวัสดีครับมาเยี่ยมชมบ้านผมแล้วครับนี่ทุงทุงทุงซาฮูล่าผลิตเงินวิละ 500,000ถ้ายังไม่หนำใจมีอีกตัวหนึ่งครับตาลาเล่ตาลาล่าผลิตเงินวิละล้านครับ
โหย โอ้ย
ก็บ้านผมมีแค่นี้แหละครับไว้คราวหน้ามาเยี่ยมชมใหม่นะครับ
อ๋อ
นายมีตาลาเล่ตาล่าได้ไงอ่ะ
ก็มีตังเด้ ตังเด้ตังเด้
ตัวนี้มันคุ้นๆนะเหมือนตัวที่บ้านเราเลย
เฮ้ยมั่วเปล่า
จำได้เนี่ยหน้าเหี่ยๆแบบเนี้ยไม่มีที่ไหนแล้ว
มั่วเปล่า
อยู่นี่นะเดี๋ยวกลับไปดูก่อน เฮ้ยหายไปจริงๆด้วยไอ้ตุงตุงตุงไอ้นั่นมันขโมยไปใช่ไหม
ใช่
ตัวที่บ้านเรามันหายไปอ่ะ
ว้ายไม่ได้วายมั่วปะเนี่ยไม่ใช่
เราขอคืนนะ ไอ้ตาลาเล่กลับบ้าน
ไม่ใช่มั่วไปโอ้มั่ว
กูแค้นกูแค้น
ประตูใกล้เปิดแล้ว เฮ้ยเปิดแล้ว ตาละเล่ตาละล่าเลย ได้แล้วเว้ยได้แล้ว
เฮ้ย นึกไว้แล้วบ้านกูเปิดแป๊บเดียวเอาใหญ่เลยนะ
โอ๊ย
เอาใหญ่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นตัวรีเจนไม่ได้
โอ๊ย
ไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอ
เปิดประตูล่อไว้
จังหวะนี้แหละต้องขโมยเฮ้ยทุ่ง
ปิดประตู
เฮ้ย ปิดประตูเหรอ บอกสิ
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมออกไม่ได้อะ
ขโมย เรียบร้อย
เฮ้ยอย่าให้ออกไม่ได้ด้วยเปิดประตู
ปลอมตัวเป็นเบนรอต
เฮ้ยตาลาเล่ตาลาล่าโอ้ของแร่ซื้อเลยดีกว่าไปเข้าบ้านอุ้ยไปอยู่ไหนมาเนี่ยรอตั้งนานอยู่นี่นะเดี๋ยวไปตามเพื่อนมาขิงก่อน
อะไรเนี่ย ไป ไป ไปเร็ว ไปไปไป ข้างในมันมีอะไรอ่ะหรือว่าเป็นแหล่งรวมตัวแร่ เฮ้ย เข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย นี่มันห้องแต่งตัวเบนรอตนี่หว่า เหมือนจะมีเรื่องว่ะ เอ็งเด็กไหนวะ
กูเด็กโก ไอ้แมพขโมยเบนรอตไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยปลูกผักดีกว่า
ปลูกผักเหรอ ปลูกผักเหรอ ผัก
ไปเลยไม่ติดสถานะ ติดสถานะเหรอ กลับแมปไปเลย
แมปโกการ์เด้น มีแต่เด็กติ๋มเขาเล่นกันเว้ย
กูมาแค่คนเดียวหรอก พวกมึง
เฮ้ย พระเอกมาแล้วออกไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ เท่มากเลย
ไม่เป็นไรจ้ะคนสวย แอดเพื่อนกันเถอะ
ได้ค่ะ
กลับบ้าน
กลับบ้านเราดีกว่า หายไปไหนหมดเฮ้ยตาละเล่ตาละล่าทุ่งลุงหายไปไหนหมดอ่ะเฮ้ย โดนขโมยหมดเลย
ไอ้หยังวะ
Ballerina cappuccina.
บัลเลริน่าคาปูชิน่า อ้าวหลายบาท
เฮ้ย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 ขโมยอ๋อคิดออกแล้ว
เอ้ย หายไปไหนอ่ะ
โอ้ยเกือบออกเกมไม่ทัน อยากได้ตัว secret อะแต่ไม่มีตังค์อะ คิดออกแล้ว เฮ้ย พี่
ว่าไงเลย
โคตรหล่อเลย
<laughs> ธรรมดาน้อง
พี่รู้ป่ะบ้านผมอะมีคนสวยอยู่ด้วย
จริงไหมเนี่ย
เออเอาเฮ้ย
เอาไปดิน่าสนใจ
มาดิบ้านผมเนี่ยคนสวยอยู่นี่
อ๋อนี่ไงครับสวย
คนสวย นี่พี่ยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เอาไม่ยืนตรงนู้นอ่ะ
ยืนอยู่ใกล้ๆกันอยู่ข้างๆกัน
อ๋อโอเค เฮ้ย
เรียบร้อยเฮ้ยเอาตังค์มาดิ
นี่ใส่ไปเลยโอ้โหโดนต้มแล้วเนี่ย